ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
โฟกัสโผล่ร่วมม็อบเยาวชนแจกริบบิ้นขาวให้ผู้ชุมนุม ดาราสาวโฟกัส จีรกุลแสดงจุดยืนชัดเจนด้วยการเข้าร่วมชุมนุมกับกลุ่มผู้ชุมนุมคณะราษฎร 2563 หลังก่อนหน้านี้โฟกัสได้ออกมาแสดงความเคลื่อนไหวแบบตรงไปตรงมาและชัดเจนโดยผู้ใช้ Facebook ดำทมิฬถิ่นกาขาวได้เผยภาพของโฟกัสที่เดินทางมาร่วมชุมนุมพร้อมนำริบบิ้นขาวมาแจกให้กับผู้ชุมนุมในครั้งนี้ด้วยก่อนผู้ชุมนุมจะเคลื่อนไปยังสถานทูตเยอรมนีประจำประเทศไทย